กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ กราบ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมครับ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมครับที่ติดตามนะครับผม กราบขอบพระคุณ ที่เข้ามารับชมนะครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ ช่วงนี้ค้าขายก็เงียบมากครับผมครับก็ ไปทำ อ้อยคั้นน้ำด้วยนะครับไปรับจ้าง คือผม รับจ้างทำ เป็นช่างฮะช่างอยู่แผนกช่างมันเถอะนะฮะแต่ก็พอทำได้นะครับ เขียนเสร็จไว้ หลายสูตรนะครับเขียนเสร็จหมดแล้วครับเพราะว่า ผม ไม่อยากให้คลิปยาวเกิน5นาที ครับผมไม่เก่งเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ไม่เก่งเรื่องการตัดต่อนะครับ แต่ก็ชอบคำนวณเลขนะครับก็ <coughs> I love you ชอบแสวงโชคครับชอบซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็ฝาก ช่องเล็กๆไว้อีกสักช่องนะครับผมครับ เอาไว้เทียบ กับช่องใหญ่ๆนะครับเอาไว้เทียบกับ ช่องใหญ่ๆช่องดังๆนะฮะ คือผมเป็นช่องเล็กๆนะฮะเป็นช่องใหม่แต่ก็ พอไปได้มาได้นะครับ เอาไปกันเลยครับผมครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเป็นเพียงแค่การคำนวณคณิตศาสตร์ ตามสถิติของตัวเลขนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมครับ งวดนี้นะฮะ เลขล่าง2ตัวล่างก็ออก46นะฮะก็เข้าที่เลข4นะครับ งวดนี้ก็เข้า ที่ เลข8นะครับ วันนี้ก็70เข้าที่เลข7นะครับ19ก็เข้าที่เลข1นะครับ15ก็เข้าที่เลข1นะครับ อ้าว เข้าแต่หลัก10ผมก็เพิ่งสังเกต นะฮะ สูตรเลขก็มีหลายสูตรนะครับ ก็เอาตัวเลขของงวดที่ผ่านมาเอามาตั้งแล้วก็คิด ถ้ามันโอเคปุ๊บก็คิดย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังไปอย่างเงี้ยครับ มันก็ได้ออกมาประมาณนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับ 16 กุมภาพันธ์เนี่ย ได้ตัวนี้นะครับ 8 กับ 9 นะครับ อีกสูตรหนึ่งที่ผมคำนวณเลขล่างนะครับ ที่ผม 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับ 2 ตัวมา 1 ตัว ได้ 6 กับ 7 นะฮะได้ 6 กับ 7 ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสูตรเขาเดินต่อถ้าสูตรเขาไม่หลุดนะครับก็6 7 8 9 ก็ 6 7 6 8 6 9 7 8 7 9 8 9 แค่นี้ครับถ้าพี่น้องจับวินเป็นเลข2ตัวนะครับผม ก็ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับผมที่ติดตามนะครับเนาะกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านที่ เข้ามารับชมนะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ